วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ BYD LAB ค่ะ ซึ่งทาง BYD นะคะเขาจัดกิจกรรมค่ะ Experience Day นะคะในการโชว์นวัตกรรมนะคะของรถในกลุ่มของ BYD ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างค่ะ นี่ตื่นเต้นมากค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะคันนี้เลยนะคะที่เดินเข้ามาเราจะเป็นพระเอกเด่นอยู่ในงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แบรนด์หยันหว่างนะคะ U8 ซึ่งแบรนด์หยันหว่างเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์นะคะอยู่ที่เป็นอยู่ในกลุ่มของ BYD เช่นเดียวกัน ซึ่งคันนี้ค่ะเขาจะโชว์นะคะประสิทธิภาพในการลุยน้ำลึกนะเดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าในเรื่องของการขับขี่นะคะ แล้วก็สมรรถนะนะคะ ในการลุยน้ำลึกของคันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ
ต่างก็คือฮอลล์นี้เราสิ่งที่เราโชว์ไม่ใช่เพียงแค่รถนะครับแต่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆจาก BYD แล้วก็เทคโนโลยีที่ทุกอย่างเนี่ยที่เรานำมาใส่รถที่จะเริ่ม release เข้ามาเรื่อยๆ
เอาอีกไหม เอ้ย
และนี่คือที่สุดแห่งประสบการณ์กับนวัตกรรมใหม่ที่โดดเด่นของรถยนต์ Yangwang U8 ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสขีดสุดของสมรรถนะอย่างแท้จริง สุดยอดที่สุดเลยครับกับการสาธิตโหมดการลอยตัวฉุกเฉิน Emergency Floating Mode เทคโนโลยีที่จะกำหนดนิยามใหม่ให้กับกลุ่มรถออฟโรดพลังงานใหม่จาก BYD
Yeah. สวัสดีครับ Select NEV Choose BYD 女士们、先生们。
นี่ค่ะบรรยากาศภายในงานนะคะ เรียกว่าตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยค่ะ กับการนะคะนำนะคะยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ในรุ่นหยันหว่าง U8 นะคะ มาลุยนะคะ น้ำลึกกว่า 1.6 เมตรนะคะทำให้รู้สึกนะคะโหตื่นเต้นมากเลยนะคะ โดยนวัตกรรมตัวนี้นะคะ ก็สามารถลุยน้ำนะคะ แบบฉุกเฉินนะ ได้นานถึง 30 นาทีนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะ น้ำลึกนะคะถึง 1.6 เมตรนี่เรียกว่าได้รับนะคะ เสียงตอบรับนะคะ แล้วก็ได้รับความน่าสนใจนะคะจากผู้เข้าชมงานด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็นี่นะคะเป็นบรรยากาศในงานนะคะของ BYD LAB นะคะ Experience Day นะที่เขานะคะนำนะรถยนต์ยันหว่าง U8 ค่ะ มาจัดแสดงนะคะ แล้วก็โชว์สมรรถนะการลุยน้ำนะน้ำเนี่ยลึกกว่า 1.6 เมตรนะคะ แล้วก็ ภายในอ่างขนาดใหญ่นะคะ กว่าน้ำเนี่ย 1.2 ล้านลิตรนะคะทำให้เราได้เห็นนะคะ ศักยภาพในการลุยน้ำของรถยนต์รุ่นนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรถยนต์รุ่นอื่นๆนะคะ มาจัดแสดงภายในงานนะคะ โชว์ประสิทธิภาพนะคะของการขับขี่ภายในงานในวันนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของนะคะช่วงล่างนะคะ e-platform นะคะ 3.0 นะคะก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ที่แสดงถึงนะคะ ถึงในเรื่องของโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะคะนี่เลยนะคะ
หลังจากนั้นครับถ่ายภาพลงโซเชียลมีเดียเปิดโพสต์เป็นสาธารณะติดแฮชแท็ก BYD Experience Day แล้วก็ hashtag BYDEV3. We have three more demonstrations coming up of the BYD Yangwang U8 Emergency Floating. So you like more pictures? ฉุกเฉิน
ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นบรรดานะคะรถยนต์รุ่นต่างๆนะคะที่นะคะมาโชว์สมรรถนะในเรื่องของการขับขี่นะคะ นอกจากเป็นการโชว์นะคะในเรื่องของความสามารถในการลุยน้ำนะคะของ Yangwang U8 แล้วเนี่ยก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆนะคะของ BYD มาจัดแสดงนะคะ แล้วก็โชว์ในเรื่องของ skill การขับขี่งานในวันนี้ด้วยค่ะ
กันนะ ได้ insert ในการตามองรถด้วยนะทุกคน ไปจอดตรงนี้เลยค่ะอายลง ถ้าเลือกเขาต้องเอาไอการไปนั่งในรถด้วย จริงๆต้อง
ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวรอคิวนะคะไปนั่งนะคะที่รถเนี่ยจะลงน้ำนะคะสำหรับตัว Yangwang U8 นะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ตื่นเต้นครั้งแรกนะดูซิว่านะคะพาเมื่อกี้เราดูด้านนอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างในดูนะคะว่าเวลา feel เรานั่งข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นคันนี้กันนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะก็เป็นวันสื่อมวลชนนะคะ จะบอกว่าหลังจากนี้นะคะ งานเนี่ยเขาก็จะจัดนะคะเท่ากันกับ motorshow นะคะ จนถึงวันที่ 6 นะคะ เมษายนนะใครก็คือตรงนี้อยู่ฮ5นะคุณผู้ชมก็ข้ามจากบูธนะคะ จากฮอที่จัดงาน motorshow เนี่ยข้ามมาที่ฮ5นะคะเขาก็จะเป็นโซนจัดแสดงนะคะของ BYD Lab นั่นเองนะคะ ก็มาชมหรือว่าเขาก็จะเปิดรอบนะคะ ให้บุคคลภายนอกเนี่ยลองนั่งได้นะคะ รอบละ 3 ท่านนะคะ วันนี้ LadyDriveThailand ได้มีโอกาสนะมาลองนั่งด้านในนะเห็นไหมคะด้วยรูปลักษณ์ของเขานะคะ ตัวนี้หยันหว่างนะคะ หยันหว่าง U8 นะตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะคะ จะเป็น ของจีนนะตอนนี้นะคะก็มานำนะคะมาจัดแสดงในงานวันนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถสมรรถนะสูงนะคุณผู้ชมที่นะคะ ในเรื่องของระบบขับขี่การทำงานต่างๆ อันนี้คืออยู่เคยมาโชว์ที่ไทยแล้วครั้งหนึ่งนะตอนนั้นนะคะ ก็เรียกว่าหมุนรอบตัวเองนะที่บูธได้ด้วยนะคะ รอบนี้เนี่ยก็จะ มาโชว์นะคะในเรื่องของการจำลองนะคะ การลุยน้ำการลอยเรียกว่าลอยน้ำฉุกเฉินและการลอยน้ำในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ในการจำลองการเอาตัวรอดนะคะ ของรถยนต์คันนี้นะคะ โดยระบบเนี่ยเวลาเมื่อถึงในน้ำที่จะถึงระดับที่คิดว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยระบบนะคะ ระบบเครื่องยนต์ก็จะถูกตัดการทำงานออกนะคะ แล้วเขาก็กระจกเนี่ยเขาก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ แล้วล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่เราเห็นนะคะ ตอนที่โชว์ในรอบแรกนะคะล้อหลังเนี่ยเขาก็จะหมุนได้นะคะ
ลองกดดูแบบ one touch เลยนะ
นี่ นะคะ นี่ดูข้างในกันดีกว่า
นี่ให้ดูนะ มันพับเบาะนะ ผมก็ลอง
นี่ทักทายค่ะ พี่หนิงนะคะ
สวัสดีครับ
นี่พี่โจค่ะ และรักก็จะนั่งหน้านะคะ ข้างๆ driver นะคะ นี่ ต่อไปเนี่ยเราต้องหัดเรียนภาษาจีนแล้วแหละ
我爱你
อ้าว
即可。
ไม่ใช่ นี่คือภายใน
ลงน้ำด้วยถามกูก่อนหรือยังว่ากูอยากลงปะล่ะ
เขาแบบว่าโหหรูหรามากดูดิคุณผู้ชมดูดิดูหน้าจอดิ ชัดมาก
ก่อนไหมอยากลง
นะคะ
กูก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยเมตร
โห
6กูก็ตายนะ
มา รถสูงมากนะคุณผู้ชมดูดิ
พอดีเลย เลยจมูก เมตร 4 ไม่เป็นไรปิดปาก
นะคะ
เมตร 6ตายเมตร 6ยังมิดหัว
นี่มาแล้ว
คนละขับของเรา
แน่ เซฮายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะนี่จะเป็น
ครับ คนละขับของเรามา
driver ของเรานะคะ
你好，仰望，打开全车座椅按摩。
ฝากคาดเวลด้วยนะครับโอเคครับ
รถอันนี้นะคะแรงม้าเขาอยู่ที่ประมาณ 1,197 แรงม้านะคะ
你好，仰望，
来了。
关闭天窗。
เขาบอกให้ภาวนา
นี่ค่ะ
OK，正在关闭。
ตอนเช้าดูรายการพี่สรยุทธ์ก็
อ๋อเขาพูด นี่
มีบทสวดอยู่ครับช่วงนี้ครับเหมือนผ่านพระราม 2
<laughs> ใช่ค่ะตื่นเต้นมากนะคะนี่ สลับกล้องให้ดู ดู
是。
อ๋อนี่นะคะ นี่โหมด
กระโดดลงน้ำด้วย
อ่าฮะ
我们下去的时候手不要伸到外面去，no no no 这样啊。
ก็ตามไม่ได้นะครับ ก็ใครทำสเลดได้ก็บอกผมนิดนึงนะ รีวิวคือผม
ว้าว โอ้ คุณผู้ชมค่ะ
นี่ครับ
哦，no no no no，手 no no，
โน่นโอเค
เอาเอียงตัวออกไปนะ
它会自动关窗的。
为了您的用车安全，将保持空调关闭。
เขาพูดกับ AI เหรอ
当前水位高，
นี่นะครับพอลง
关窗，天窗会自动打。
请开启
ปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
紧急
กระจกมันจะปิดออโต้แล้วก็จะเปิด
นี่ นี่เขาระบบก็จะตัด Stop engine right
ครับ
哦，对，我们现在可以把车窗打下来啊，现在可以出去了。
นี่ระบบนั้นทุก อย่างเขานะคะ
They shut down the electric all the electric in the car. 现在可以伸出去了，现在可以出去了。
อืม
อยากลอง
ค่ะ
หลักการภาษานะครับแล้วก็ซันรูฟก็จะเปิดนะกระจกโดยมาตรฐานเขาคือกระจกจะปิดเวลาเราโดนน้ำปุ๊บเนี่ยกระจกจะปิดขึ้นมาแล้วก็เปิดมา
หลัง ใช่ แรงดันใช่ไหมคะแรงดันในตัวรถ
แล้วก็ในเรื่องของระบบแอร์นะครับที่บอกว่าจะตัดออกไป
อือฮึ
นะครับระบบไฟฟ้าต่างๆก็จะตัดออกไป
นี่
แล้วก็ล้อด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็นหน้าที่เหมือนหางเสือใช่ครับนะครับขอบประตูด้านหน้า นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบประตูด้านหน้า
ขอบประตูด้านหน้า พี่หนิงบ๊ายบายพี่โต้ง นี่ค่ะคือแบบว่า
หมดรอบแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ที่ได้มาขับรถ ลอยน้ำแบบฉุกเฉินนะครับคนนี้ก็เลย
อือฮึนี่เขาจะมีองศา
ก็จะมีมุมบอกอะไรบอกนะ
บอกทุกอย่าง อ๋ออะฮะ
เป็นรถเรือธงของเขาอีกคันหนึ่ง สมเป็นเรือธงจริงๆนะ เรือจริงๆนะครับตัวนี้
อา นี่ค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ
นะครับ อันนี้คือที่จอดรอเนี่ยเดี๋ยวมันสะเด็ดน้ำใช่เดี๋ยวมันเปียก
อะฮะนี่ค่ะด้านหลังนะคะอันนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะบนแรมป์ นี่ค่ะก็ถือว่า โอ้โฮ สุดยอดจริงๆกับนวัตกรรมของเขานะคะ นี่ค่ะคันใหญ่มากนะคุณผู้ชมดูดิ รถสูงนะคะเกือบ2 เมตรกว่าเลยนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ลงมาจากรถนะคะระดับน้ำนี่คือแบบยืนข้างรถนี่ประมาณถึงคอนะคะ ถือว่าโอ้โหชั่วโมงนี้นะคะว้าวมากนะคะกับเทคโนโลยีนี้นะคะที่มาจัดแสดงในบ้านเราเมื่อสักครู่นี้นะคะรักได้ไปลองนั่งมากับพี่โจนะอยากจะสัมภาษณ์พี่โจนะคะว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นดีนะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะลงได้จมลึกขนาดนี้นะ หัวมันทิ่มลงไปเลยนะ
อ่าฮะ
ก็อย่างที่เรามองเนี่ย 62% เนี่ยมันไม่ใช่มุมองศานะ
อ่าฮะ
มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวรถที่หน้ามันทิ่มไป ไม่ใช่ 62 องศานะก็แต่ว่ามันทิ่มลึกอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ มันนิ่มดีนะ
ใช่เรายังงงว่าคือข้างในมันหรูหราดูดีทุกอย่างแต่เราก็กลัวว่าน้ำมันจะเข้าหรือเปล่า
ใช่
สรุปแล้วมันก็คือแบบ
มันเหมือนมันมีซีลอยู่ในรถ
อ่าฮะ
ในรถเปิดมาเนี่ย เพราะว่าหน้ามันทิ่มไปเกือบขอบประตูหน้า
อืม
ไม่มีน้ำสักหยดในห้องโดยสาร
คือมัน ถ้ามันทิ่มมันมุมองศามันคือมันเหมือนมันท่วมถึงขอบฝากระโปรงแล้ว
คือพูดง่ายๆ ตัว firewall เขาก็มีซีลอยู่
อ่าฮะ
กำแพงระหว่างไอตัว ห้องเครื่องกับห้องโดยสารเนี่ย
อ่า
มีซีลอยู่ แล้วก็น้ำมันหยดเยอะมาก
อ่าฮะ
ตอนออกมาเปิดประตูเนี่ย
ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงบ้างก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
ที่ไม่ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในบ้านเรานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ BYD เอาเทคโนโลยีตัวนี้มาโชว์ในบ้านเรา
อืม
นอกประเทศจีนด้วย
ใช่ก็ถือว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศแรกเนาะที่เขาเอานวัตกรรมตัวนี้มาโชว์นะก็ถือว่า
ใช่ครับ
ว้าวเหมือนกันเนาะ
ว้าวว้าวว้าวครับก็สามารถมาชมกันได้นะนี่เลยครับ BYD Experience Day
ใช่ใช่ ใช่ หรือเรียกว่า BYD LAB แล้วกันสั้นๆตรงข้ามกับImpact
BYD Lab ฮ5เดินข้ามมาเดินสกายวอล์กมาก็ได้
ฮ5 อ่า
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วเดินลงมาข้างล่าง
อ่า
นะครับฮ5เลย
อ่าโอเค
นะครับผม
ได้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะ
บ๊ายบายคร บ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศนะคะในงาน BYD LAB นะคะ Experience Day นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะคะที่ทาง BYD ค่ะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะงานคะมีตั้งแต่วันที่ 26 นะคะมีนาคมค่ะไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่มาเที่ยวงาน motorshow นะคะก็ข้ามฝั่งนะคะมาที่ห5นะคะมาดูในเรื่องของการแสดงนะคะนวัตกรรมนะคะรวมถึงการได้มาลองขับนะคะมาเจอคันจริงของรถยนต์ BYD รุ่นต่างๆรวมถึงนะคะการได้มาสัมผัสนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะมาลองนั่งนะคะในรถ Yangwang U8 กันดูนะคะใครที่ติดตามนะคะก็มาดูได้ค่ะที่งาน BYD LAB ค่ะ